สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับน้ำแข็ง
สวัสดีครั บ อังเป้า
วันนี้จะพามาไหนคะทุย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้มาพบกับน้ำแข็ง
อังเป้า
วันนี้จะพามาไหนคะทุย สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับน้ำแข็ง
สวัสดีครับ อังเป้า
วันนี้จะพามาทำอะไรคะอังเปา
พามาชม vlog หนึ่งวันของพี่ BC ว่าพี่เขาทำอะไรกันบ้างพร้อมแล้วไปดูกันเลย
พี่บีซี ไปดูกันเล ย ปุ๊บ ตอนนี้เราก็ได้ถึงฐานทัพของพี่บีซีแล้วนะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์พี่กันว่าวันนี้
เขาทำอะไรกันบ้างเขากินอะไรกันบ้างไปดูกันเลย
ไปดูกันเลย นะคนทำงาน
คนแรก
เจอแล้วนะคะคนแรก สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อคุณหลวงครับ
พี่คุณหลวงคะวันนี้พี่คุณหลวงกินอะไรอ่ะ
ขนมปังร้านที่เอง
ขนมปังนะคะ วันนี้พี่คุณหลวงทำหน้าที่อะไรจ๊ะ
เป็นภาพนิ่ง
นี่
กล้องหนึ่ง
โอเคค่ะขอบคุณค่ะสู้ๆนะครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับกินให้อร่อยนะคะ ไปค่ะไปหาคนต่อไป นี่นะคะอีกคนนึงสวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ดีค่ะชื่อฝ้ายค่ะ
ป้ายนะคะ ก็รุ่นเดียวกันนี่แหละ วันนี้ป้ายทำหน้าที่อะไรเอ่ย
ทำเป็นภาพนิ่งค่ะ
ภาพนิ่งนะจ๊ะวันนี้สู้ๆงานไหนแน่นอน
เวอร์
กินข้าวกับอะไรมาคะ
กินกับมาม่าค่ะ
มาม่า
ว้าว
ว้าวโอเคค่ะสู้ๆครับวันนี้ทั้งสองคนอันนี้ก็ทำอะไรเอ่ยนี่ทำอะไรลืมสัมภาษณ์เพื่อนตัวเอง
อันนี้นะคะทำภาพนิ่งเหมือนกันค่ะโซนี่
โซนี่อันนี้ทำวิดีโอนะคะโอเคเราติดตาม
คนต่อไป
ไม่ใช่เราติดตามการทำงานของพวกเรานะคะโอเควันนี้งานจะเริ่มแล้วโอเคเราไปสถานที่ที่เริ่มงานกันเลย ตอนนี้นะคะเราก็ได้เดินทางไป สถานที่ที่เราที่จัดงาน นะคะวันนี้ก็ โรงเรียนของเราก็มีงานอะไรคะป้า
มีงานมุทิตาจิต
งานมุทิตาจิตนะคะก็จะขึ้นเพื่ออำลาเนาะก็เป็นงานเกษียณอายุราชการของผอ.อดุลพรหมวังนะคะแล้วก็คุณครูเจริญแดงเจริญนะคะ ก็จะขึ้นเพื่ออำลาคุณครูนะคะที่ท่านเกษียณเนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปดู บรรยากาศการทำงานกัน ตอนนี้คนก็เริ่มหลั่งไหลมาแล้วนะคะทุกคน
เตรียมใส่บาตรกันเลย
เตรียมใส่บาตรนะคะช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเช้าจะเป็นช่วงตักบาตรทำบุญตักบาตรนะคะตักบาตรทำบุญ <laughs> ไม่ใช่แล้ว นี่ก็เป็นพี่ๆของเรานะคะพี่ๆ BC เต็มเลย
นี่คนนี้พี่อะไรพี่หลวง
พี่คุณหลวงอันพี่โอม
นี่พี่โก
อันนี้พี่โกโก้พี่คัตเตอร์พี่โอมนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเอาไปชมบรรยากาศสวยๆของงานเกษียณอายุราชการวันนี้เลยค่ะ
้อันนี้พี่เตอร์อันนี้พี่โอ
ตอนนี้บรรยากาศในงานก็เริ่มขึ้นแล้วนะคะทุกคนดูดิ โอ้โห โอเคค่ะเดี๋ยว อังเป้าแล้วก็น้ำแข็งนะคะขออนุญาตไปร่วมงานก่อนนะคะทุกคนแล้วจะเก็บบรรยากาศสวยๆมาให้ทุกคนดูนะบ๊ายบาย เป็นไงบ้างคะอังเปา
เหนื่อยมากแต่สนุกค่ะ
เหนื่อยนะคะ
ประสบการณ์เยอะเวอร์
ใช่นะคะตอนนี้ก็พักอยู่นะคะทุกคน จากเป็นวิดีโอนะคะกลายมาเป็นกล้องหลักไปแล้วเพราะว่าอะไร
กล้องหลักอ้วกค่ะ
กล้องหลักอ้วกนะคะน็อกอากาศค่ะไม่สบายค่ะแรงมาก
ช็อตเวอร์
ก็เลยได้ควบวิดีโอแล้วก็ภาพนิ่งไปนะคะ แล้วภาพนิ่งแต่งไม่ใช่เวลาน้อยๆนะแกฉันบอกเลย
จริง
หนูข้าวแล้วเปล่านะ แล้วรอไปกินข้าวนะคะทุกคนไปเจอกันอีกทีโรงอาหารเลย
2,000 years later.
สวัสดีตอนเที่ยงค่ะทุกคนบอกเลยว่าลืมถ่ายตอนกินข้าวว่าหิวมากแล้วแถวยาวมากแล้ววุ่นวายมาก
เพจเพจมาก
แล้วก็อะไรมากเลยนะคะทุกคนมาเรามาดูช่วงพักเที่ยงของเรากันนะคะทุกคน
อุปกรณ์ต่างๆว่ามีอะไรบ้างนะ
แทนแทนแทนค่ะก็เป็นช่วงพักเที่ยงนะคะบอกเลยว่าปลั๊กไฟอยู่ที่ไหนต้องมีแบตอยู่ที่นั่น ค่ะก็เตรียมไปเยอะแยะไปหมด
นี่ค่ะขาไฟของเรา
นะคะค่ะไฟ ก็เตรียมภาคบ่ายแล้วก็ช่วงเย็นนะคะทุกคนระหว่างพักเบรกนะคะเดี๋ยวจะพาไปสัมภาษณ์พี่กันนะคะว่าพักเบรกพี่ทำอะไร เอาใครก่อน เอาใครก่อนก็เอา จ้า พักเบรกทำอะไรคะ
รอพี่ก่อน
พักเบรกคัดรูปครับผม
ตัดรูปแต่งเรื่อง
มานี่ก่อน
อะไร คัดรูป
นี่นะครับคัดรูปตั้ง500รูปนะครับ
ถ่ายรูปนะคะก็สู้เข้าไป พี่ดวงมาทำอะไร
กำลังคัดรูปครับ
คัดรูปนะคะ ก็กินด้วยเติมพลังนะคะ ก็คัดรูปแต่งรูปนะคะช่วงพักเบรกพี่ๆเขาก็จะ แต่งรูป คัดรูป ลงอย่างสนุกเลย
บันไดชี้เป็นชี้ตาย
เนี่ย
นี่ก็จะเป็น วอเวลานี้ส่งสัญญาณโลโลตรงนี้
ก็เป็น
มีงาน
ช่วงพักเที่ยงของพี่ๆเขานะคะ ไปกินข้าวแล้วก็อุปกรณ์อะไรก็ชาร์จไว้เตรียมพักไหนคะ
พักบาย
พักบ่ายนะคะแล้วก็พักเย็นด้วย ส่วน เวลาต่อไปกิจกรรมต่อไปช่วงต่อไปจะเป็นอะไรรอติดตามรับชมนะคะแต่ตอนนี้ขออนุญาตไปแต่งรูปก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายรอชมภายในงานช่วงบ่ายนะจ๊ะ
พิทยาคมก็เล่นอันดับที่ 10 ร่วม
ตอนนี้นะคะก็เป็นงานช่วงบ่ายเนาะก็เป็น
จากจำนวนทีมทั้งหมด 178ทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันในครั้ง
กิจกรรม ดวงดาวแห่งกลุ่มสาระ
สาระ
นั้น อีกทั้งเพื่อเป็นการปลูกฝังให้นักเรียนเป็นคนรัก
คารวะกตัญ ยุตา
อ่านไม่ออกแล้วค่ะทุกคน
ความถูกต้องเคารพสิทธิเสรีภาพของผู้อื่น
ก็เป็นบรรยากาศงานนะคะทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตไปร่วมงานกันนะคะเดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศสวยๆมาให้ทุกคนดูนะ
รวมถึงการสร้างแรงจูงใจให้นักเรียนกลุ่มนี้เข้าสู่เส้นทางวิชาชีพนักกฎหมายอย่างเต็มภาคภูมิ
ท่าแดแล้วก็จบไปแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมเกษียณอายุราชการของผอ.อดุลพรหมวังนะคะ แล้วก็
ครูเจริญแดงเจริญ
นะคะ ก็ขอให้ท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะทำอะไรก็ประสบแต่ความสำเร็จนะคะ ก็ขอ
Before after หน้านะคะตอนแรกยังขาวๆอยู่เลย
ให้ท่านเคมี
วันนี้ดำแล้ว
โอเควันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะสำหรับกิจกรรมหน้าจะเป็นกิจกรรมอะไรแล้วจะพบกับใคร รอติดตามรับชมนะคะ
กิจกรรมหน้าเป็นอะไรไม่รู้ค่ะ แต่ตอนนี้หน้าดำแล้ว
ก็ฝากติดตาม อะไรนะ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะคะ ก็ไปติดตามกันด้วยนะ คือช่องทาง ทุกอย่างของ BC Studio เลยนะคะ โอเค บ๊ายบาย